กราบสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ ต่อจากนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำซีรีส์ซีรีส์หนึ่ง ไม่บิดแน่นอนไม่บิดเหมือน Far Cry Far Cry เดี๋ยวเรามีอารมณ์ก่อนนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์เอ่อลงแรงค์โซโล่แบบคนเดียวตั้งแต่เริ่มเริ่มอ่า episode ใหม่เลยนะ อันนี้เล่นไปตาหนึ่งเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวาน ต้องเออเมื่อวานนี้หลังจากลงลงคลิปนี้ไปไม่รู้ว่าวันไหนแล้วนะ เออ เดี๋ยวจะลงทำเป็นโซโล่ไปเลยทั้ง episode แปดเลยนะ act หนึ่ง act สอง สาม แล้วจะมาดูว่าเราจะจบที่เท่าไหร่ อาจจะไม่ได้ลงทุกตา แต่ก็จะตัดตัดตัดมาแล้วกันเป็นช็อตๆมาให้ดูนะ เริ่มเลย
Match found.
มาแล้วตาที่สองของการลงแรงของเรา อ่านซันเซ็ตด้วย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเล่นด่านอ่าอะไรนะด่านไอซ์ไอไอวอลอะไรนะ เล่นตัวอะไรดี เล่นอะไรดีสไตล์เดิม ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลย Let's go มาเริ่มเลย
Yes. Ah, this is a nice spot.
เออ
เอฮะ
Donate donate
One enemy remaining.
สวยครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยได้เก็บ skin แล้วกัน <laughs> ไม่ได้เล่นก็เก็บ skin
This goes here. Ah, this is a nice spot.
น่าจะ mid หรือเปล่า เหมือนจะเอละ
ได้บายได้บายได้บาย
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยเพื่อน
Here.
Last player standing.
โอ้ เอ็กตีเอ็กตี
Spike planted.
nice โอ้ว้าว เฮ้ย เอาเรื่องนะ ไอ้
This goes here. Here. Camera taken. Cage triggered.
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ที พี ที พี planting แล้ว เฮ้ย มันเห็น
Here. Here.
เฮ้สไปดับ
One enemy remaining.
สวยครับนี่นี่
Flawless.
สวย โอ้ ได้แต่ assist ว่ะ
Wait, wait.
mid mid ว่ะ เออ
Here. Here. Destroy.
โอ้โห
Oh, it's side, side, side.
ที พี ที พี ที พี
One.
เอ๊ะเอออยู่ mid เฮ้ย
Thirty seconds left.
Here.
That's not a bomb, that's not a
One enemy remaining.
Cage triggered.
โอ้ nice
Spike down A.
bomb. Low, low.
One enemy remaining.
โอ้ยิงอะไรของกูนี่ Yeah.
Take what's useful.
Low, low.
เอวะนี่ โอ้โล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  nice
Last player.
เอนตีกันเอนตีเอนตีเอนตีนะเพื่อนขอโทษโอ้
This should do.
โอ้ยมันตัน
Spike down B.
โอ้ย โอ้โหโดนสอยเลยอ่ะ เอาว่ะ เพื่อนอย่างแบก
I was waiting on.
Yep, big.
Tripwire destroyed.
โอ้ โอเมนโอเมนเฮียเฮียตรงนั้นแหละเอ็กตี nice
Spike planted.
โอ้ย
Okay.
One one mid one mid.
One mid one one side.
Right. Right now, what time?
Last player standing. One enemy remaining.
Nice.
What time?
เอ็นตีเอ็นตีเอ็นตี bro เฮ้ย B B B.
Spike down A. One enemy remaining. Spike down A.
โอ้ nice.
Oh shit, nice.
สวยเพื่อน
Oh my fucking god!
Spike planted.
Here begins.
Oh, good. Help, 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 help. Go B, go B, go B.
โอ้
Last player standing.
โอ้โห จะโดนเหล่าซะละ โอ้โห เอลโบเอลโบ โอ้ โห
One enemy remaining.
last elbow.
Last player standing.
Oh my god. โอ้ เอ็น ที เอ็น ที bro.
One more minute. Pick up. Oh, check, check, check.
Get out of my way!
Found you.
One
My ultimate is triggered.
Seconds left.
Where is everyone hiding? Here.
Ten seconds left. Spike planted.
โอ้
Spike defused.
<laughs>
Flash, flash.
Cage triggered. Planted the spike.
เฮ้ย
Slammer.
เสียงก็เท่บุ้ม
One flash.
เฮ้ย
Let here, let here, let see, let. Oh, let
nice สวยครับสวยครับเพื่อนเฮ้ยของเราก็ไม่ซื้อก็ได้จริงๆมันควรซื้อ
Cage triggered. Here. Cage triggered. Watching this spot. Plant the spike. Enemy down. Put down.
วัดแฟงว่ะมาแล้วเฮ้ย
Player standing.
What? โอ้ไม่ทัน nice เอ้ยโดนเลยเมื่อกี้โหกำลังตึงๆเลยดีนะไม่ซื้อนะเออไม่ซื้อก็ดี
Here.
เอ้าแต่ก็ปิงให้แล้วไม่ไม่ใช่เหรอ
Allah, my ultimate is where is everyone hiding?
กดบี้กดบี้
Cage triggered.
เฮ้ย
I planted the spike.
Uh,
It's triggered.
C C
nice ตุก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 ตุงเตาเตา
uh,
Cage triggered. Cage triggered.
One enemy.
Planted the spike.
Last player standing.
โอ้ ไปแล้ววะ
Oh yeah! Monster on the loose!
กูละ
Cage trigger. The hunt begins. My ultimate is ready. Cage trigger.
Last player standing.
โอ้ sorry ปังปังปังเอาดิคู่กลับ มาดิเอ้ยเป็นจนกันอะควรจะซื้อดีไหมวัดคมกับมันเลยปะล่ะ นี่เปียะโอ้ยิงไม่โดน
Spike down mid.
แสนเศร้าเลยมีเจ็ดครับ โอ้ยมาดิ เออ มาดิ
One enemy remaining.
เฮ้ย โว้ nice จีจี้เฮ้ย
Attackers win.
เพื่อนอย่าไปพิมพ์ easy มันไม่ดีนะ อันนี้แค่ประเดิมหัวนะ บอกตรง อ่ะ ตอนนี้ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ในรอการรอเปิดแรงนะ <laughs>